เดี๋ยววันนี้หนูดวงใจเนี่ยจะไปโรงเรียนกับเราด้วย ขากลับแกอย่าลืมรับกลับมาด้วยนะ
ครับ
อืม
ตั้งใจเรียนนะลูกนะ
สวัสดีจ้ะแม่ สวัสดีจ้ะป๊า
อีลูกแจ็ค
ไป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 ได้แล้วไป
นี่ เธอมาปล่อยฉันลงกลางทางแบบนี้ได้ยังไง ทำไมถึงต้องแกล้งกันแบบนี้ด้วย
สมน้ำหน้า คนนี้น่ะเหรอที่เธอเล่า ก็ใช่นะสิ พวกเธอรู้ไหมว่าแม่ของอีเนี่ยมันยอมเป็นเมียน้อยของพ่อฉันเพื่อให้มันมาโรงเรียนเดียวกับฉันอีเจ๊กหน้าด้าน อีเจ๊กหน้าด้านอีเจ๊กหน้าด้านอีเจ๊กหน้าด้าน
มานั่งตรงนี้ด้วยกันเถอะ
เราชื่อดวงใจ เธอล่ะ
ช้องนาง
เธอคือเพื่อนคนแรกของฉันเลยนะ
เรานั่งกินข้าวด้วยคนนะ
มาสิ
โห น่ากินจัง
แม่เราทำเอง แม่เราทำอร่อยนะ ลองชิมดูสิ แม่เราทำอร่อยจริงๆนะ
ขโมยอาหารที่บ้านฉันมากินอีกล่ะสิ อีลูกเมียน้อย
หืมอร่อยจริงๆด้วย แม่เธอเก่งสุดยอดไปเลยนะดวงใจ
ดวงใจเป็นยังไงบ้างลูกไปโรงเรียนวันแรกสนุกไหม แล้ว คุณต้นกับคุณกิ๊กล่ะลูก ดวงใจ คุยกับแม่ก่อนสิลูก
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปใจต้องการขอแค่เช้าของวัน